ก็ทำความเข้าใจเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะ นั่นคือคุณสมบัติของผู้ที่มีจิตใจที่อ่อนโยนนั่นเองนะ ทุกคนเนี่ย ไม่มีใครหรอกอยากที่จะทำความชั่ว อยากที่จะเป็นคนไม่ดีนะ เนื้อแท้แล้วทุกคนก็อยากจะเป็นคนดีอยากเป็นคนที่มีความสุขทั้งนั้นแหละ แต่เพราะว่าความหลงเข้าครอบงำจิตใจนะก็จึงหลงไปกับสิ่งต่างๆนั่นเองนะ ถูกวิบากกรรมถูกแรงกดดันต่างๆบีบเค้นนะ ทำให้หลงไปนะทำสิ่งที่ผิดพลาดไปนั่นเอง นะถ้าเรามีความเข้าใจนะ เราวางใจได้ถูกเนี่ยเราจะรู้สึก ไม่รู้สึกโกรธหรือรู้สึกเกลียดชังเขาเลย นะเราจะเข้าใจพร้อมที่จะให้อภัย ตรงกันข้ามเรากลับรู้สึกสงสารเขาว่า ถ้าเขาหลงแบบนี้โทษภัยที่เขาต้องได้รับเนี่ย มันสาหัสสากรรจ์ทีเดียว ถ้าอย่างไรถ้าเขาสามารถหลุดจากความหลงนั้นได้หลุดจากความทำสิ่งที่ไม่ดีนั้นได้เนี่ย นะตัวเขาก็จะได้เบาสบายลง จิตใจแทนที่เราจะไปโกรธไปรู้สึกรังเกียจเดียดฉันเขาเนี่ยเราจะรู้สึกเข้าใจรู้สึกให้อภัยรู้สึกเห็นอกเห็นใจนะไม่มีใครหรอกที่อยากจะเป็นคนไม่ดี ตัวเราเองก็เช่นกัน นึกถึงตัวเองถ้าเราเคยเป็นช่วงเวลาที่เราทำสิ่งที่ไม่ดีไว้นะ จากอะไรล่ะทำไมเราถึงทำสิ่งไม่ดีไว้ มันมีแรงบีบคั้นจิตใจ มันทำให้เราหลงทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ เมื่อเรานึกย้อนไปเราก็รู้สึกเสียใจว่าทำไมเราถึงทำสิ่งที่ไม่ดีไว้ คนอื่นเขาก็เช่นกัน ไม่มีใครหรอกที่อยากจะเป็นคนไม่ดีนะถ้าเราเข้าใจธรรมชาตินะเข้าอกเข้าใจกันนะเราจะไม่โกรธใครเลยมีแต่ความเอื้ออารีมีแต่ความสงสาร มีแต่ความเกื้อกูลนั่นเองนะ คุณสมบัติตรงนี้มันจะเกิดเมื่อใจเรามีความอ่อนโยนนั่นเองซึ่งความอ่อนโยนเป็นสิ่งที่สามารถเพาะบ่มได้ด้วยการความเอาใจใส่ความเห็นอกเห็นใจใจเขาใจเรานั่นเองนะ ค่อยๆฝึกหัดไปนะเพราะว่าจิตใจที่อ่อนโยนเนี่ยแหละ ควรที่จะเป็นพื้นฐานของทุกดวงจิตในวัฏสงสารนี้ ถ้าเรามีจิตใจที่อ่อนโยนเสียแล้วเนี่ยนะ คิดดีพูดดีทำดีก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมชาติ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเนี่ย ความชั่วเนี่ยคนชั่วทำได้ง่าย แต่คนดีเนี่ยทำได้ยาก ส่วนความดีเนี่ยคนชั่วเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ยาก คนที่ตระหนี่มากๆถ้ารู้สึกจะให้ทานแบ่งปันเนี่ยมันทำยากนะ แต่ความดีเนี่ยคนดีเนี่ยรู้สึกว่าทำได้ง่ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรามีจิตใจที่อ่อนโยนเสียแล้วเนี่ยนะ ความคิดดีก็เกิดขึ้นความรู้สึกดีๆก็เกิดขึ้นนะ คิดดีพูดดีทำดีย่อมเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ทุกคนควรเพาะบ่มจิตใจที่อ่อนโยน จิตใจที่ดีงามไว้เป็นพื้นฐานไว้ และคุณลักษณ์ตรงนี้แหละที่จะสามารถกลับคืนสู่ความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ